สวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ยินดีต้อนรับเข้าสู่กาดคำเที่ยงครับวันนี้ วันนี้นะครับโอ๊ตก็มาที่ตลาดคำเที่ยงเพื่อที่จะมาซื้อหินนะครับ เอาไป ใส่ที่ต้น บอนไซชวนชมนะครับ ก็ได้หินขนาดไซส์นี้นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่านะครับเป็น take a break ตอนเช้านะครับ มาสัมผัส แดดนะครับ ในตอนเช้า สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะครับ เพราะว่าวันนี้หนาวนะครับ บังเอิญว่ามาเห็นบอนนะครับ บอนสีด้วยนะครับ อ่าในบอนในตระกูลฮกหลงโอ้โหฮกหลง พี่พงศ์กอกอกนิวดูสิครับโหกอนี้นะครับ ขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับโอ้โห แสดงว่าตอนนี้ราคาบอนสีราคาแพงจริงๆเลยนะครับ ก็มีหลายตระกูลด้วยกันนะครับ มีหลายสปีชีส์นะครับ ซึ่งราคาก็สูงนะครับ โห ตัวสีดำนี้นะครับโอ้จำชื่อไม่ได้นะครับ Black Magic นะครับแปดร้อยห้าสิบนะครับ โอ้เรียกได้ว่าแพงจริงๆเลยนะครับ อืม so very popular and expensive นี่คือราคานะครับ โอ้โห รวยล้นฟ้าแปดร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห ชื่อชื่อเป็นมงคลจังเลย ปราสาททองหนึ่งพันเก้าสิบนะครับ ซึ่งอ่าใบจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ในส่วนของบอนสีนะครับ แต่ละร้านก็จะมีหลายร้าน อุ้ยอันนี้สวยจังเป็นสีแต่ไม่ใช่บอนนะครับ อันนี้เป็นอัญมณีชมพูสองร้อยสามสิบบาทอู้สีนี้ก็สวยนะครับ อันนี้อันนี้บัจเจบอนมั้งครับโอ้งามดีอะแต่อันนี้สีสวยกว่าบอนอีก แต่บอนแปลงหน่อยเนาะเดี๋ยวขอดูอันนั้นก่อนอันโอ้เฟิร์นก็สวยนะครับน่าปลูกจัง ใส่ใบสักแคระสองร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับอดมีอยู่ที่บ้านเคยซื้อไปนะครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบตอนนั้นโอซื้อไป ตอนนี้สองร้อยนะครับ ตอนนั้นโอซื้อไปกอใหญ่กว่านี้ แต่ว่ามันก็ดูแลไม่ดีมันก็ตายนะครับ แล้วก็เหลือแต่หัวไว้ มันก็ยังเกิดขึ้นใหม่นะครับ ตอนนี้อดมีที่เกิดขึ้นใหม่ที่บ้านนะครับนี่ครับ เห็นต้นไม้ก็นึกถึงหนังสือบ้านและสวน แล้วก็อยากจะปลูกต้นไม้เลยทีเดียว โอ๊ตก็เป็นคนที่ชอบบอนไซนะครับ ตัวเล็กๆสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวโอจะพามาชม ใหม่อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ Merry Christmas ด้วยนะครับ ต้นคริสต์มาส เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ